รถกระบะ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบหก มีข่าวสารอัปเดตหลายด้านที่น่าสนใจทีเดียว เริ่มจากรุ่น Ranger Super Duty ที่พัฒนาขึ้น เพื่อรองรับงานหนัก โดยเฉพาะในตลาดนอกรัฐบาลสหรัฐ เพราะ Ranger Super Duty มีสมรรถนะการลากจูงหนักถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม และน้ำหนักรวมยานพาหนะ จี วี เอ็ม ก็อยู่ในระดับเดียวกันคือ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม ขณะที่ จี ซี เอ็ม Gross Combined Mass สูงถึง แปดพัน กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับรถกระบะขนาดกลาง ในส่วนของเครื่องยนต์ รุ่น Super Duty ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ปรับแต่งให้เหมาะกับมาตรฐานไอ เสียระหว่างประเทศและระบบระบายความร้อนที่เสริม ให้สามารถทำงานหนักหรือขับในสภาพถนนลำบากได้นาน โดยไม่สะดุด Ford Media Center สอง โครงสร้างพื้นฐาน แชสซี ก็ได้รับการเสริมความแข็งแรงเริ่มตั้งแต่เฟรมที่หนาขึ้นจุดยึด accessory ต่างๆ ถูกออกแบบ ให้รองรับการดัดแปลงหรือเสริมอุปกรณ์ของภาคงานหนักได้ง่ายมีเพลาหน้าหลังที่แข็งแรงขึ้น พร้อมเพลาขับและชุดเกียร์โอนถ่ายกำลังที่ออกแบบมาให้รับภาระได้สูง รวมถึงล้อแบบ แปด สตั๊ด แปด ลักวิส เพื่อให้สามารถรับน้ำหนักได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลามีการลากจูงหรือบรรทุกหนัก ความสามารถลุยทางวิบากถูกใส่มาอย่างเต็มที่ใน Super Duty มีโหมดขับเคลื่อนหลายโหมด ให้เลือกเช่น Mud Sand Rock Crawl และโหมด Tow Haul เพื่อให้เหมาะกับทั้งสภาพถนนทั่วไป และงานลากจูงรวมถึงระบบคล้องล็อกหน้าหลัง Locking Differentials ความสามารถลุยน้ำ Wading Depth ที่ดีขึ้นและใต้ท้องรถมีแผงกันสะเทือน แผ่นกันแรงกระแทกที่แข็งแรงเพื่อปกป้องเครื่องยนต์ชุดขับเคลื่อนเพลาและถังน้ำมัน จากอันตรายของเส้นทางลุยฝุ่น หรือถนนที่ไม่เรียบในส่วนของเครื่องยนต์ทั่วไปของ Ranger ปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่ใช่รุ่น Super D U ที่มีตัวเลือกตั้งแต่เครื่องเบนซิน สองจุดสาม ลิตร EcoBoost แบบ สี่ สูบไปจนถึง สองจุดเจ็ด EcoBoost วี หก ให้แรงม้า และแรงบิดที่ดีขึ้น โดยรุ่น วี หก มีประมาณ สามร้อยสิบห้า แรงม้ากับแรงบิดราว สี่ร้อย ปอนด์ฟุตเทียบกับตัวพื้นฐาน ซึ่งแรงน้อยกว่าแต่มีความประหยัดเชื้อเพลิงที่แนวโน้มจะแตกต่างกันตามการใช้งาน Ford Authority สาม ส่วนรุ่น Raptor ใช้เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo วี หก ที่แรงกว่า และมุ่งเน้นสมรรถนะออฟโรดมากขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกมีการปรับสีใหม่ และแพ็กเกจออปชั่นบางตัวเพื่อให้ตัวเลือกแตกต่างกันมากขึ้น เช่น สีตัวถังและการตกแต่งเสริมในรุ่นย่อยต่างๆ Motortrain สี่ ขนาดตัวรถรุ่น Crew Cab ที่มีบอดี้สี่ประตูเตียง หลังสั้นความยาวเตียงประมาณ ห้า ฟุต ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ความกว้างเตียงก็มีขนาดพอดีสำหรับงานขนของทั่วไปไม่ใหญ่มาก จนเกินไปสำหรับการใช้งานทุกวันในเมือง หรือบนทางหลวงทั่วไปในเรื่องของความปลอดภัย Ranger Super Duty ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ และเทคโนโลยี เอ ดี เอส มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า เบรกอัตโนมัติ ติดกล้องมองรอบคันระบบช่วยถอย จอดกลับรถระบบช่วยในการลากพ่วงรถพ่วง Trailer Backup Assist และระบบชั่งน้ำหนักบนรถ Onboard Scale ซึ่งช่วยให้ผู้ขับรู้ภาระน้ำหนักที่บรรทุกอยู่ในรถได้แบบเรียลไทม์ Ford Media Center สอง มีถังน้ำมันขนาดใหญ่ มาตรฐานสำหรับรุ่น Super Duty คือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรเพื่อเพิ่มระยะวิ่ง โดยไม่ต้องเติมบ่อย และเพื่อรองรับงานหนักหรือเดินทางไกลในพื้นที่ที่ปั๊มน้ำมันอาจไม่สะดวก